รถปี 2020 เลขไมล์แค่ 11,000 เสียงโคตรแน่นบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้นะโคตรคุ้มทุกคน วันนี้นะคะเนเน่อยู่กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max All New ปี 2020 นะ แต่คันนี้ถ้าได้ไปอย่าเพิ่งตกใจกับเล่มเขาเพราะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ ซื้อก่อนปี 2020 นะ ก็คือซื้อปลายปี 2019 นะคะ ก็เลยได้เล่มจดทะเบียนเป็นปี 2019 กระจังหน้าหน้าดุๆแบบนี้เลย เพราะหน้าเขาเป็นตัว All New 20 แล้วนะคะ ตาไฟดวงใหญ่ๆ โตๆแบบนี้หลายๆ คนงงว่า อ้าวทำไมไม่ได้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์ เพราะตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S เครื่องยนต์ 1.9 นะ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ด้านล่างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ มาเน่ๆให้ดูสีรอบคัน คันนี้สีสวยมาก สภาพเนี่ยเหมือนออกจากป้ายแดงเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากแค่เลขไมล์ก็โคตรน้อยแล้วนะ ให้ดูที่ล้อเลย คันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กแต่งซิ่งมานะจ๊ะ แม็กแต่งซิ่งนะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางปี 22 นะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางปี 22 นะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลย คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ และสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่จองรถกับเนเน่ค่ะ คันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีไปเลยรอบคันนะ คันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีรอบคัน ที่เปิดรถนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ และก็มีที่กันเล็บมาให้ด้วยนะสำหรับสาวๆคนไหนที่ใส่แหวนและทำสีเล็บนะคะ หรือพี่ผู้ชายที่ใส่แหวนเนาะมันก็จะไม่ขูดสีตัวรถนะจ๊ะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยๆเลยทุกคน สวยมาก ท่อนะ ท่อปลายไดด้วยนะคะ ท่อปลายไดด้วยนะคะ เปิดให้ดูเลยคันนี้นะคะแม็กไลเนอร์นะ เดิมๆจากเจ้าของรถเดิมเลยนะคะ มีร่องรอยการใช้งานแต่ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะคะ สวยๆ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีร่องรอยการชนการขีดข่วน รอยอาร์คจากโรงงานนะคะยังอยู่ นี่ สีรอบคัน สวยมาก คันนี้สวยมากๆเลย นี่ คันนี้เป็น Space Cab นะคะ แคปเปิดได้นะ ของ Isuzu นะคะ ให้ดูความใหม่ของเขากลิ่นแบบกลิ่นก็คือรถใหม่เลยทุกคนกลิ่นก็คือกลิ่นรถใหม่ๆเลยนะคะพลาสติกข้างบนนะ ตัวแผ่นกันแดดนะคะ ตรงนี้นะ ก็ยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกนะคะ คันนี้เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะ พวงมาลัย power นะคะ สวยมาก รถคันนี้สวยมาก เปิดผิดใช่ไหมใช่ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ พอดีตัวเลยเบาะเป็นเบาะผ้าพอดีตัวชอบเบาะแบบนี้มากเลยนะ เหมือนเบาะเขาเรียกว่าอะไร รถซิ่งอะรถแบบรถแข่งอะสวยมาก ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาห้องเครื่องคันนี้นะคะคานหน้าเดิมๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอรูรอย mark ยังอยู่อยู่เลยนะคะ รอย mark ตามน็อตกระจังหน้านะคะยังอยู่เลยบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปนะกริบมากจริง รอย mark ตามจุดต่างๆนะคะยังอยู่ครบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ค่ะ DDI Blue Power นะ เน่ๆให้ดูที่ฝากระโปรงด้วยค่ะฝากระโปรงนะเดิมๆจ้ะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะคะน็อตไม่มีร่องรอยการไขเลยเพราะฉะนั้นค่ะใครอยากได้คันนี้รีบโทรรีบติดต่อเข้ามาหาเน่ๆขออนุญาตเอาฝากระโปรงลงสักครู่จ้า นี่นะคะ คันนี้ Isuzu D-Max All New ปี 2020 นะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะคะคันนี้เป็นตัว S ราคาตัดสดคันนี้นะคะอยู่ที่ 529,000 บาทค่ะ 529,000 บาทนะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาทเท่านั้นค่ะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถลูกค้าใช้เงินแค่0 บาทผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นจ้ะผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะหรือจะโทรหาเนเน่โดยตรงได้เลยที่เบอร์092ค่ะ651 5436ย้ำอีกทีนะ092 651 5436รีบโทรเข้ามาเนเน่รอรับสายอยู่นะคะอยากได้คันนี้ รีบโทรนะรีบโทรเลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะรอบหน้าอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวหามาให้สำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะต้องนึกถึงเนเน่เลยค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ